ใจฟูมากๆเลยสำหรับน้องอาอายสกุณาพรที่ทางพ่อจ๋าอย่างเช่นบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์ถึง บอกว่าน้องนี่สู้มากๆอดทนมากๆ หมายความว่าอย่างไรคะ เพราะว่าวันนี้นะคะน้องอาอายสกุณาพรเองเนี่ยคือไปถ่าย เอ็ม วี ล่ำโขงบอกกันหักของน้องอาอายสกุณาพรค่ะ แล้วที่สำคัญคือเห็นน้องโพสต์ก็คือแอบเป็นห่วงน้อง เพราะว่าวันนี้ก่อนที่น้องจะไปทำการถ่าย เอ็ม วี เนี่ยอยู่ที่พระธาตุพนมนะคะ ที่จังหวัดนครพนม แดดเปรี้ยงๆนะคะทุกคนน้องไม่สบายค่ะ น้องบอกว่ายังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เลยเป็นไข้แล้ว เอฟ ซี แห่ส่งกำลังใจเยอะแยะมากมาย ยังไม่เริ่มถ่ายก็มาป่วยซะแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยหายไวๆนะลูกร่างกายอ่อนแอนะลูกกินยาแล้วพักผ่อนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น ทุกคนต่างส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ แล้ววันนี้ต้องบอกก่อนว่าเห็นโมเมนต์ที่ทางบอสนุเอาลงหรือว่าทางพี่เบิร์ดเอาลงนะคะ ที่ว่าน้องถ่าย เอ็ม วี เสร็จก็คือเหนื่อยบอสนุอุ้มเอาหลานนะคะทุกคนน้องเนี่ยสู้มากๆจริงๆ เธอคือมันแดดนะแล้วเด็กนะ เอ็ม วี สี่นาทีเอ้ย เอ็ม วี สี่ห้านาทีก็จริงแต่ถ่ายน่ะไม่ต่ำกว่า สี่ห้าชั่วโมง หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะคะถ่าย เอ็ม วี เนี่ย แล้วแดดแล้วน้องก็สู้แล้วน้องไม่สบายต่างหากคนก็ถ่ายบรรยากาศเห็นสาวน้อยก็เห็นเยอะแล้ววันนี้น้องก็ใส่ชุดเป็นสาวลาวก็ถือว่าสวยมากๆเลยชื่นชมก่อนนะคะ แล้วหลังจากวันนี้พองานเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทางบอสนกพงศกรก็ไม่อยู่เฉยค่ะรีบออกมาโพสต์ถึงน้องอาอายสกุณาพรนะคะ แล้วก็ถึงทางบอสนุหมอลำเสียงวิหก เป็นโพสต์ที่ซึ้งใจมากๆใครอ่านแล้วก็ต้องใจฟูเลยค่ะสำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่นี้ค่ะ คือบอสนกพงศกรเนี่ยพงศกรแสนปากดีได้มีการมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตนเองนะคะ บอกว่า จะเหนื่อยแค่ไหนความอดทนคือคุณสมบัติของศิลปินดังนะลูก ลูกจ๋าคือศิลปินตัวน้อยๆของพ่อนกตัวน้อยๆที่พร้อมจะบินท่องเวหากำลังใจนะลูก เพลงจะดังก็แบบนี้แหละ คนก็ไม่สบายแต่อดทนมากๆ เก่งหลายสกุณาพรลูกสาวพงศกรค่ะ โอ้โห ทุกคนดูเห็นแล้วแบบ เนี่ย ทั้งแดดทั้งโอ้โหอากาศสมัยนี้มีตอนเช้าหนาวตอนบ่ายร้อนตอนเย็นหนาวแบบนี้ทุกคนมันอาการมันตลปัดอากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะในช่วงนี้ แล้วบอสก็มีการโพสต์สตอรี่ว่าเนี่ยชอบความสามัคคีของเขาเนี่ยค่ะทุกคน คือเพลงนี้จะบอกว่าอาจจะพูดถึงเพลงนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อน บอสก็บอกว่าเนี่ยเป็นหวัดกันหมดโดนฝุ่นสองวันขนาดพ่อว่าเฮี้ยนเฮียนก็ยังเป็น แต่นางสู้มากๆไม่งอแงเหมือนเดิมแล้วเก่งขึ้นศิลปินตัวน้อย นี่คือการพัฒนาของน้องค่ะ น้องไม่งอแงเลยไม่ว่าน้องจะสบายหรือไม่สบายนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ถ่าย เอ็ม วี หลายๆเพลงก่อนหน้านั้น อาจจะมีการงอแงหน่อย แต่ช่วงนี้น้องโตขึ้นมากนะคะ น้องกำลังจะเป็น อ่าเด็กที่มีวุฒิภาวะขึ้นกว่าเดิม คนเข้ามาส่งกำลังใจบอกว่าเก่งมากๆเลยจ้าอนาคตโด่งดังเพราะหนูมีความอดทนและรับผิดชอบในหน้าที่ไม่งอแง ขอให้เพลงปังๆล้านวิวติดหนึ่งในมาแรงนะลูก เก่งได้พ่อจ๋าค่ะ นาคีน้อยไม่ว่าจะเหนื่อยไม่เหนื่อยจะร้อนไม่ร้อนก็สู้ทุกสถานการณ์ เพราะเขาคือลูกของพ่อนกพงศกรไม่เคยย่อท้อต่อสิ่งใดๆ ขอให้เพลงหนูดังๆปังๆนะคะ โอ้โหกำลังใจดีที่สุดเลยค่ะทุกคน หวังว่าอาอายสกลนภรจะเข้ามาอ่านคอมเมนต์นะคะ สาวเนยอ่านแล้วยังคือใจฟูแทนน้องจริงๆ เลือดนักสู้ของพ่อจ๋าสิ่งที่พ่อจ๋าพร่ำสอนหนูมาต่อยอดได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะ หลานสาวคือเก่งมากๆ และอาอายก็คือเก่งจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่า บอสนกพงศกรตั้งแต่สาวเนยติดตามมา ไม่เคยสอนอาอายสกลนภรให้อ่อนแอแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ ไม่เคยสอนให้อาอายสกลนภรเป็นเด็กที่อ่อนแอ สอนให้เป็นเด็กที่แข็งแกร่ง แม้ตัวเองจะโดนดราม่าว่าด่าลูกพูดแรงใส่ลูกแต่นี่คือผลพลอยได้ของการด่าว่าแบบตรงๆ คือความอดทนของเด็กอายุเพียงแค่ สิบสอง สิบสาม ขวบคนนี้ค่ะ แล้วสำหรับเพลงนี้ เพลงล่ำโขงบ่กันฮักเนี่ยค่ะทุกคน เชื่อว่ามันจะดัง สาวเนยคิดว่านะ มัน มันลึกๆข้างในอ่ะ ไม่รู้นะ และมันเป็นเพลงที่ไปถ่ายสถานที่ที่มัน หลายเพลงแล้วอะที่มันดังจากสถานที่สถานที่เพลงเนี่ยสถานที่พระธาตุพนมเนี่ยทุกคนมันหลายเพลงแล้วที่มันดังแล้วก็ เป็นเพลงแรกของอาอายไหมที่มีแดนเซอร์ประกอบเพลงเยอะขนาดนี้ หลายหลายคนจริงๆอะขอขอนับ ขอนับสดๆตรงนี้เลยเนี่ยใส่ชุดสีน้ำเงินนี้จะใช่ใช่ไหม ชุดสีน้ำเงินทุกคนนี้จะใช่ใช่ไหมทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง แค่ผู้หญิงก็เกือบสามสิบคนผู้ชายอีกจะไม่หกสิบเลยเหรอทุกคน คือเก่งเก่งมากจริงๆไม่ใช่หอบแดนเซอร์มาทั้งวงเลยเหรอบอสนุกบอสนุกคือเยอะจริงๆรอดูนะวันที่ เอ็ม วี ออกมาจะขนาดไหน แล้วก็รอหวังว่าจะหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวแล้วก็ติดหนึ่งในมาแรงสำหรับเพลงหนูน้อยอาอายสกุณาภรณ์ในค่ายเพลงเล็กๆของค่ายเพลงเป็นหนึ่งและเห็นว่าแว่วๆมาว่านะคะแว่วๆมาว่าเพลงเพลงนี้ นางเอกพระเอก เอ็ม วี เนี่ย คู่จิ้นด้วยนะเป็นคู่จิ้นใหม่ของเสียงวิหกไหม อ่าเดี๋ยวขอดูค่ายเพลงเป็นหนึ่งก่อนนะ เห็นว่าเป็น เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่อืมเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของ ของคณะหมอลำเสียงวิหก อ่าเป็นคู่จิ้นที่ทางบอสน่ะ ให้มาเพราะว่าบอสน่ะเปิดใจให้ทุกคนนะเหมือนเพลงก่อนหน้านี้น่ะเพลงอีหยังก่อนฮึ เพลงล่าสุดของน้องอายนะก่อนหน้านี้ที่ว่ามีคู่จิ้นพี่ท็อปกับพี่ปิ่มไหมเป็นนางเอกพระเอก แล้วก็เพลงนี้ก็มีเป็นคู่จิ้นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับค่ายเพลงเป็นหนึ่งคือไม่แผ่วเลยจริงๆเดี๋ยวจะอ่ะเห็นแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะสำหรับเพลงเพลงนี้นะคะบอกว่าเนี่ยเคาะแล้วเห็นตามจีบสาวๆต้อยๆทดลองงานคู่ละกันนะคะสำหรับพระเอกนางเอก เอ็ม วี ล่ำโขงบอกกันหักค่ะของน้องอาอายนั่นก็คือน้องเอ็กตร้าชินราชแล้วก็น้องส้มโอเพ็ญนภานั่นเองค่ะทุกคนสามารถไปติดตามได้เลยนะคะคนบอกว่าเนี่ยรอติดตามบทบาทแสดงความเป็นบ่าวลาวกับสาวไทยจะออกมายังไงจากการกำกับของคุณป้าเก๊หมิวทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอเช่นเดิมนะคะทางช่อง YouTube ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง สิบสองมกราคมนี้เตรียมปั่นเลยอีก อีก สี่ห้า วันเท่านั้นนะคะทุกคนรอเลยค่ะแล้วอาอายสกุณพรวันนี้คือทำถึงทำดีมากๆชุดน้องเนี่ยอ่าเป็นสาวลาวนะคะแต่งตัวเป็นสาวลาวค่ะวันนี้คือแค่รูปมันรู้สึกหรือหรือสาวน้อยคิดไปเองรู้สึกว่าเพลงนี้มันจะดังนะทุกคนมันจะดังเร็วกว่าทุกเพลงอ่ะอันนี้ก็ไม่ทราบนะคือคิดไปเองเนี่ยขอคิดไปเองก่อนแล้วกันคิดว่ามันน่าจะเป็นตามที่สาวน้อยคิดนะคะขอภาวนาภาวนาเลยจริงๆเพราะว่าน้องออกเพลงมาหลายเพลงแล้วถามว่าดังไหมก็ดังแต่ยังไม่ดังเปี้ยงป้างเหมือนแบบหลายๆสิบล้านวิวทุกคนเก็ตไหมคืออยากให้เพลงน้องดังแบบหลายสิบล้านวิวเลยนะคะอยากให้น้องแบบดังถึงที่สุดนะจะได้เป็นความภูมิใจในปีนี้ของทางบอสบอสทั้งหลายนะคะแล้วก็ทางทางย่าคุณพ่อนะคะแล้วก็ทางพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รอชมวันที่สาวน้อยอาอายสกลนครจะเป็นศิลปินดังอย่างเต็มตัวค่ะทุกคนวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงใหม่ล้ำโขงบอกกันหักของน้องอาอายสกลนครในวันที่สิบสองมกราคมนี้ที่จะถึงค่ะหวังว่าทุกๆท่านจะเตรียมตัวรอคาดว่าจะปล่อยเพลงระยะเวลาประมาณเก้าโมงเช้าของวันที่สิบสองนะคะ